สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า พลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณลัคนาราศีของคุณนะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ ลิบาราศีตุลธาตุลม วิโกราศีกันย์ธาตุดิน เทรัสราศีพฤษภ ธาตุดินพลูโตธาตุลมมิถุนตุกุม ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุมนะคะ มูนราศีมีนราศีกรกฎ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แอริสราศีเมษธาตุไฟ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม วันที่เกิดของคุณนะคะเป็น6 14 25 2 23 26 1 15 22 7 3 20นะคะ วันนี้ไพ่พรหมยาน เราจับได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์นะคะ องค์ท้าววิรูปักษ์เนี่ยเป็นเทพใน 4ท้าวจตุโลกบาลนะคะมีผู้ที่เป็นผู้ที่จะปกป้องดูแล คุ้มครองพยานอันตรายต่างๆ ของสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายนะคะทั้งในน้ำในดิน ความหมายของไพ่นะคะ จะมีความสุขุมเยือกเย็นเป็นบุคคลที่นิ่งสงบ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเมื่อพบเจอปัญหามากๆแล้วจิตใจจะเข้มแข็ง มีญาณหยั่งรู้ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีและเชื่อในเรื่องของศาสนา และก็หลักธรรมะเป็นอย่างดีนะคะเป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้ใฝ่รู้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะพลังงานตรงนี้ พระอรุณเทพบุตรนะคะ มีหน้าที่ใน การที่ขับขี่ม้ารับเทพอาทิตย์เพื่อที่จะส่งแสงสว่างให้กับโลกมนุษย์ในตอนเช้าทุกวัน แสดงให้เห็นว่านะ คุณมีการเริ่มต้นใหม่ นะคุณมีการที่เหมือนกับ ออกเดินทางไปยังสถานที่แปลกตาไม่คุ้นเคย นะบางคนท่านอาจจะเหมือนกับจะต้องไปพักอาศัยต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะคะเป็นไพ่ของคนที่จะต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ เป็น คลิปนี้ก็เป็นคลิปของคนที่เรียกว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์เป็นครูบาอาจารย์หมอดูไพ่ยิปซีส่วนใหญ่นะคะ เมขลากับรามสูร เมขลากับรามาสูรนะคะ หมายถึงการแย่งชิง การใช้กำลังในการบังคับขู่เข็นด้วยความโกรธด้วยแรงกดดัน การขัดแย้ง การต่อสู้ดิ้นรนนะคะ แล้วก็ ประสบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จะทำให้เกิดความทุกข์ วิตกกังวลมาก ฉะนั้นผู้ที่จับได้ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะ มีการลงทุน นะ เสี่ยง หรือว่าทำอะไรที่เหมือนกับเรียกว่าพวกหุ้นหวยรวยเบอร์อะไรเงี้ย เป็นช่วงของที่ต้องตรวจสอบนะคะ ก่อนการลงทุนให้ดีนะคะ เรามาดูนะคะว่าพลังงานของคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โห10ถ้วยนะคะ มีความสุขมาก อยู่กับครอบครัวเนาะ ประสบความสำเร็จ นะคะ3ถ้วยเนี่ย มีการเฉลิมฉลอง นะคะ กินเลี้ยง ประสบความสำเร็จนะ บางคนท่านคือแบบอาจจะไปสอบชิงทุน สอบแข่งขัน แล้วก็ได้รับชัยชนะ หรือว่า สอบไปต่างประเทศนะคะ ผ่านตม.และ สอบสัมภาษณ์จาก การตรวจสอบนะคะ จากตม.แล้วก็ผ่านแล้วนะ เตรียมตัวที่จะเดินทาง นะ ไปใช้ชีวิตต่างประเทศได้ด้วยนะ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ต่างประเทศ มีการเริ่มต้นนะ ประสบความสำเร็จ ไปอยู่กับครอบครัวหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวก็ได้ รู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เตรียมตัวเดินทาง เตรียมตัวทำงาน นะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ คือเราวางแผนไว้ในอดีตแล้วนะ เราเตรียมตัวมาตลอดเลย ที่จะทำสิ่งเนี้ย บางคนท่านก็เหมือนกับคิดที่จะจบ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนะคะ ลืมเรื่องราวในอดีตไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ แต่อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ กับที่ทำงานเก่า เริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็ได้นะ เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว เป็นประมาณนี้ว่าคุณอาจจะกลับไป หาความสัมพันธ์เก่า นะ ซึ่ง คนคนนี้ที่อยู่ในใจของคุณตลอดเวลาก็ได้เช่นกัน หรือว่า สถานที่ทำงานเก่า นะคะ ที่ เรียกตัวของคุณเข้าไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาเล็งเห็นความรู้ความสามารถของคุณก็ได้ นะคะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ย เหมือนจะกลับไปจุดเดิมไหม หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่ อะไรยังไงประมาณเนี้ยนะคะมันเหมือนกับบางคนท่านก็เป็นไพ่หน้าไพ่เหมือนกับว่าคนรักเก่ามาขอคืนดีหรือเปล่านะคะหรือว่า เดินทางไปหาแฟนคนเก่าที่รออยู่ ต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ค่อนข้างที่จะนำมาซึ่งความสุขให้กับคุณนั่นแหละนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม นะช่วงนี้เวลานี้ สามถ้วยเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ความสำเร็จความสุขรอคุณอยู่ บางคนบางท่านเนาะไปสอบแข่งขันในเรื่องของ ภาษาก็ได้นะคะเป็นล่ามเป็นอะไรเงี้ย โดดเด่นมากหรือว่า คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี สอบทำงานไปต่างประเทศ พลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะเป็นอย่างไร ตรวจสอบพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณเป็นอย่างไร นะคะ สับแล้วนะได้ไพ่สามถ้วยใบเลิง นะคะ พลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณ เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของการที่เหมือนได้รับความสำเร็จนะ ดื่มฉลองกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ คุณจะได้รับ เรียกว่าข่าวดีก็ได้ นะคะถ้าคุณยังเหมือนรอข่าวดีอยู่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีได้รับข่าวสาร จากสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ มันเป็นข่าวดีอะที่คุณอาจจะไปสอบแข่งขันไปสอบชิงทุนหรือว่าข่าวดีจากคนรักของคุณ ข่าวดีจากคนที่คุณคาดหวังคำตอบ นะคะ คนที่คุณรอคอยอะ คนที่คุณรอคอยให้เขาติดต่อมาก็ได้เช่นกัน เป็นข่าวดีจากคนทางไกล ต่างประเทศได้ คนที่จะมามอบความสุขให้กับคุณ คนที่รักคุณมากๆคนที่คุณเหมือนเฝ้ารอคอยเขามาตั้งนานแล้วนะแล้วเขาก็ติดต่อมาหาคุณ แล้วเขาก็จะพูดจะบอกความจริงอะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณมีความสุขมากๆคนคนนี้ นะ พลังงานที่อยู่รอบตัวคุณคือความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ9เหรียญ พลังงานของผู้หญิงผู้ชาย ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ นะคะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เป็นพลังงานของ เพื่อนร่วมงาน ก็ได้นะคะเพื่อนร่วมงานผู้หญิงผู้ชายที่ คุณจะต้องพบเจอกับเขา หรือว่าเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่า ที่จะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า คุณมีความรู้สึกผูกพันกับคนเก่ามากๆนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ย คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน ตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่แรกเจอกันแล้ว แต่ ช่วงเวลานั้นมันอาจจะเหมือนกับว่าตัวคุณ ไม่เลือกที่จะสานสัมพันธ์กับเขาก็ได้นะ แต่คุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาคุยกัน กับคนที่คุณนะ เฝ้าตั้งหน้าตั้งตารอเขานั่นแหละนะ มีพลังงานของคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าจะกลับมาอีกด้วยนะคะ พลังงานอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สามดาบ พลังงานที่คุณเคย รู้สึกว่า เหตุการณ์เนี้ย นะสร้างความเจ็บปวด สร้างความเหนื่อยหน่าย เบื่อหน่ายให้กับคุณ มันจะหายไป ความท้อแท้ความเบื่อหน่าย ความเหนื่อยหน่ายนะ ความที่แบบตัวคุณเหมือน อยากจะให้มันหมดไปจากชีวิตของคุณเนี่ย มันกำลังจะหมดไป มันกำลังสิ้นสุด ในเรื่องของ ที่คุณเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมนั่นแหละนะคะ กรรมของคุณ กรรมเกี่ยวกับความรัก กรรมเกี่ยวกับความรู้สึก นะกำลังจะหมดไปแล้วนะ คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอย คุณกำลังจะสิ้นสุดในเรื่องของเวรกรรม นะคะ ถ้าหากคุณ คาดหวังว่า เหตุการณ์ตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่า คุณรอมานานแล้ว คุณเฝ้ารอมานานแล้วว่าเมื่อไหร่ เหตุการณ์นี้มันจะจบไปจากคุณ คนคนนี้จะหายไปจากชีวิตของคุณ จะเลิกวุ่นวายกับคุณนะ จะเลิกที่จะเข้ามาป่วนชีวิตของคุณนะคะ เขากำลังจะไปจากคุณแล้วค่ะ ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆ ชีวิตของคุณจะสงบสุข ชีวิตของคุณจะได้รับโอกาสดีๆ นะ ตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จ ความมั่งคั่งความร่ำรวย ความเครียดจะหมดไป นะคะ คุณจะอารมณ์ดี คุณจะมีความสุข คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ คุณไปสมัครงานใหม่ คุณก็ได้งานใหม่ นะคะ คุณจะหมดความทุกข์ อะไรที่มันเป็นปัญหาตึงเครียด นะคะ อะไรที่มันเหมือนกับว่า ทำให้คุณเรียกว่า มันเป็นบาดแผลเก่าๆในอดีต มันก็จะหมดไป นะคะ หอกข้างแคร่ของคุณก็จะหมดไป บุคคลที่นะทำให้คุณไม่มีความสุข เขาก็จะไปจากคุณแหละ <laughs> นะคะ เห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้ ทำสิ่งใหม่ที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณ ถ้าคุณรอนะใครคนหนึ่ง คนที่คุณรักมากๆ คนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วย คุณกับเขาจะมีโอกาส ได้ ติดต่อพูดคุย สื่อสารกัน เพราะว่า The Magician ขยาย The Empress ตรงเนี้ย มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากอะปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์ของคิวปิด ปาฏิหาริย์ของจักรวาล นำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน คนที่คุณรอคอย คนที่คุณรัก คนที่คุณคาดหวัง คนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาจะกลับมานะ หรือว่าพลังงานของคนโสดเนี่ย คิดว่าตัวเองจะโสด ก็จะไม่โสดอีกต่อไปนะคะ หรือว่าพลังงานของคนโสดที่จะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เดี๋ยวได้พบเจอคู่ของคนรัก นะ คู่เกื้อหนุน นะ คู่รัก โซเมทของตัวเอง คุณจะได้เจอแน่ๆ เพราะว่าคุณเฝ้ารอมานานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลจะจัดสรรให้กับคุณ มาดูพลังงานบุคคลรอบข้างนะคะ ที่คุณจะต้องเจอ พลังงานบุคคลรอบข้าง Nine of Wands นะ ผู้หญิงผู้ชายที่กำลัง ขี่ม้าติดต่อมาหาคุณเลยอะนะคะ เดินทางไกลมาหาคุณ หรือว่าคุณกำลังเดินทางไปหาเขา นะ ไปเจอเขา ไปคุยกับเขา นะ พูดถึงความมั่นคงในชีวิต นะคะ พูดถึงเรื่องราวอดีตนะ ที่มันเหมือนกับว่า อดีตที่เขากับคุณไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์กันได้นะ จะมีการอธิบายพูดคุยเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตนะ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ณ ตอนนี้เวลานี้ หรือว่าเวลาอันใกล้นี้ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยจะเหมือนหมดสิ้นในเรื่องของความทุกข์ใจอะในเรื่องของความไม่สบายใจ เคลียร์ปัญหา เคลียร์ปมคาใจออกให้หมดเลย นะคะ แล้วก็มองไปสู่อนาคตข้างหน้า ที่มีกันและกันอยู่นะ มองถึงความฝัน มองถึงความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา พูดถึงในเรื่องของการแต่งงานด้วย ถ้าคุณไปเจอเนื้อคู่นะคะ หรือว่าคนรักของคุณเนื้อคู่ของคุณ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เขาจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่จริงจัง ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนมันคาราคาซังมานานอะนะคะ บางคนท่านมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า นะคะ คนรักของคุณ แฟนของคุณ นะที่อาจจะ ไม่เคยพูดถึงความมั่นคงในชีวิตกับคุณ เขาจะพูด เขาจะบอกกับคุณเลยว่า คุณคือคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วย นะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ตัวเขากับตัวคุณเนี่ยพอมาเจอกัน พอเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่าง นะมันสิ้นสุดละ มันคือการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ถ้าแบบกลัวในเรื่องของอดีตกลัวในเรื่องของความรักนะคนรักในอดีตเนี่ยนะคะไม่ต้องกลัวคนเก่านะไม่ต้องกลัวเหตุการณ์เก่าๆ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ย The Star นะคะเห็นไหม พอเราเหมือนกับว่าปล่อยวาง เรารู้สึกปลดปล่อยนะคะเรารู้สึกเหมือนกับว่า มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ในเรื่องของ มันยุตินะสภาวะปัญหาต่างๆนะคะ ขอให้คุณเหมือนทำใจให้ยอมรับให้ได้นะว่า ตัวคุณจะไปเจอโอกาสใหม่ๆ ไปเจอเหตุการณ์ใหม่ๆไปเจอเรื่องราวใหม่ๆไปเจอครอบครัวใหม่ไปเจอสังคมใหม่ นะบางคนท่านคนโสดก็จะไปเจอเนื้อคู่ หรือว่า ถ้าคุณ รอคอยในเรื่องของ ธุรกิจการงานความสำเร็จเนี่ยมันก็จะ ทำให้ตัวคุณได้เจอ พลังงานที่ดีแน่ๆนะคะสามเหรียญตรงนี้จะเป็นการพูดคุยการตกลงสัญญาการต่อรองอะไรบางอย่าง นะกับ คนเก่าความสัมพันธ์เก่า นะคะ งานใหม่แต่เป็นธุรกิจเก่าที่นะต่อยอดให้กับคุณได้มีความสำเร็จก็ได้ นะฉะนั้น สิ่งที่คุณ ต้องคำนึงถึงคือ ความสุข นะคะที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่ๆนะคะมันเหมือนกับว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เรื่องปัญหาปมคาใจ นะคะ สิ่งต่างๆมันหมดไปแล้วมันกำลังจะหมดไปแล้วนะคะเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆไม่ต้องไปคิดถึงมันอีกนะสภาวะ สังคมในอดีตนะปัญหาคนปัญหาบุคคลรอบข้าง ต่อแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข เรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับคนที่มาเจอคลิปเรานี้นะคะ ไพ่บอกให้คุณ เหมือนเตรียมตัวต้อนรับอ่ะ เพราะว่าจักรวาลได้จัดสรร บุคคลที่คุณรอคอย บุคคลที่คุณอยากจะ ใช้ชีวิตคู่ บุคคลที่จะนำพาซึ่งความสุขให้กับคุณ บุคคลที่คุณเหมือนกับรู้สึก คิดถึงเขามากๆ หรือว่าสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุด สิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะไม่มีโอกาส ได้เจอเขาอีก ได้คุยกับเขาอีก ได้สานสัมพันธ์กับเขาอีก เขาจะกลับมานะคะ คือ The Wheel of Fortune เนี่ย เหมือนโชคชะตากำหนดให้คุณกับเขาจะต้องมาเจอกันละ นะ มาเคลียร์ใจกันละ นะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ตัวคุณเหมือน ถ้าคุณปลดปล่อย ตัวเอง นะคะ สู่เส้นทางใหม่แล้วนะคะ เรียกว่าเส้นทางของความสุข นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจัดสรรให้คุณแน่นอน พลังงานรอบๆตัวคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปรู้สึกว่าน่าจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น นะคะ เนาะเป็นพลังงานของการที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โอกาสดีๆนะที่คุณคาดหวังไว้ นะคุณจะเหมือนกับไม่ต้อง โดดเดี่ยวเดียวดายอีกต่อไป นะคะ ประมาณนี้เลย ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะ คลิปนี้คืออัด3รอบนะคะ คือ อ่านไพ่เหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย นะเป็นพลังงานของเหมือน บุคคลที่เหมือนปล่อยวางแล้วอะตัวคุณคือแบบคือฉันจะไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย นะเป็นพลังงานของคนที่ปล่อยวางมากๆ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ คิดว่า จะไม่ได้รับความสุขแล้วนะ จะไม่ได้ต้องเหมือนกับ ไม่เจอสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วประมาณนี้คือหนีปัญหาหนีสภาวะสังคม หนีความทุกข์มาเยอะแยะมากมาย จนคุณคิดว่าตัวคุณจะไม่มีใคร มาอยู่เคียงข้างคุณแล้วนะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนจะเจอเนื้อคู่ นะคะ หวังว่าคุณจะได้เจอเขาคนนั้น หวังว่าคุณจะได้เจอความสุขที่แท้จริงของชีวิตนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ